กระถินแก่นะคะทุกคน กระถินแก่นะคะ นี่นะคะทุกคน เอามาจากต้นเมื่อกี้นี่นะคะทุกคนนี่ใส่ถาดไปเลย ใส่ถาดไปเลยดูซิกับกบปิ้งเนี่ย มันน่ากินผุดๆเลยนะคะทุกคน นี่นะส้มตำ กับกบปิ้ง จะกินอะไรก่อน ส้มตำมันน่ากินจริงๆนะคะทุกคนสีสันดูสิ สีสันมันยั่วยวนชวน หลงไหลจริงๆนะคะทุกคนถึงว่าต่างชาติเขาชอบกินนะ เขาชอบกินแบบว่า นี่นะคะทุกคน กบปิ้งนะคะกบปิ้ง ปิ้งกบปิ้งกบ ปิ้งกบกับส้มตำนะคะทุกคนจะ อร่อยอีกแล้วนะคะตามเคยอีกแล้วนะคะทุกคนนี่ ใส่ปลาแดกนะคะทุกคนปลาแดกโนงเด้อพี่น้อง สุดยอดเลยนะคะปลาแดกโนงบ้านเฮา จัดยังไงล่ะทีนี้ นะคะทุกคนนี่ คงโยงข้างย่างเลยพี่น้อง นี่กบปิ้ง Maewhan นะคะ <laughs> มันน่ากินสุดๆนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนน่ากินมากนะคะ มานะคะทุกคนมาเด้อกินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้อง ส้มตำ มันก็จะชอบนะแมลงวัน นี่มัน ชอบจริงๆนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะทุกคนจ้ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟนะ เดี๋ยว Maewhan จะโซยนะคะทุกคนมากินด้วยกันเด้อพี่น้อง นะคะ เริ่มแล้วนะคะทุกคน วันนี้ Maewhan ไม่มีขนมจีนนะคะวันนี้ มีอย่างนี้เลยนะคะสดๆร้อนๆเนี่ย กินแบบนี้เลย มานะคะทุกคน มากินด้วยกันนะคะ นะคะนะคะ เหงื่อไหลไข่ย้อยนะคะทุกคน เหงื่อแตกพักๆนะ ขอโทษขออภัยนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะทุกคนจ้า วันนี้มันสุดๆแล้วนะ มันร้อนนะคะทุกคนวันนี้ มันร้อนอบอ้าวยังไงไม่รู้ไม่มีแดดไม่มี แดดก็ไม่มีนะ ลมก็ไม่มี แต่ว่าก็ร้อนนะคะ ก็ร้อนมากดูซิเนี่ย ร้อนสุดๆนะคะ ใช้พัดลมเป่า นี่นะคะ ใช้พัดลมเป่านะ ร้อนสุดๆนะคะ ทุกคน นี่นะคะ มาได้เลยนะคะ ทุกคน Maewhan จะโซยแล้วมากินด้วยกันเด้อพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย กินด้วยกันนะคะ ทุกคนจะ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ตอนนี้ มาเลยนะคะ มาได้เลยนะคะ ทุกคนจะเป็นแบบว่า เป็นถาดเลยนะ มันมาเป็นถาดนะคะ ทุกคน เราก็กินเป็นถาดนะคะ ทุกคนนี่ อร่อยอีกแล้วนะคะ ทุกคนนี่ปิ้งกบนะ ดูกบไปหวานนะ ปิ้งเสร็จแล้ว แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ทุกคน อร่อยด้วย ปิ้งเสร็จแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าป้าแมว Maewhan ได้กบปิ้งนี่ดูสิป้าแมว <laughs> ขอโทษขออภัยนะ ใครไม่กิน ใครไม่กิน Maewhan ขอโทษขออภัยนะได้ปิ้งกบ ปิ้งกบนะคะนี่ ปิ้งกบ ปิ้งกบนะคะ นี่นะคะทุกคน